บทที่ สี่พันห้าร้อยแปดสิบ ก่อนที่จงชิวฮวาจะมาวันนี้หล่อนได้ศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับตัวของหม่าหลันแล้ว และยังได้ยินจากเฉินหลีผิงว่าเธออาศัยอยู่ทอมสันเฟิร์สคลาสในจินหลิงและขับรถโรลส์รอยซ์เมื่อได้ยินหม่าหลันกล่าวเช่นนั้น เธอก็ไม่แปลกใจอะไรเลย เธอยิ้มและพูดกับหม่าหลันว่า คุณไม่คิดว่ารถอย่างโรลส์รอยซ์คัลลิแนนจะคันใหญ่เกินไปสักหน่อยไหมสำหรับผู้หญิงอย่างเราเรา เวลาออกไปไหนฉันไม่ค่อยได้ขับเลยฉันมักจะให้คนขับหรือพี่เลี้ยงขับรถให้เป็นรถระดับกลางสะดวกสบายและกังวลน้อยกว่าการขับรถด้วยตัวเองอีกนะ หม่าหลันกล่าวอย่างอิจฉา ครอบครัวเราไม่มีพนักงานขับรถประจำหรือพี่เลี้ยงเด็กนั่นน่ะสิ มิฉะนั้นฉันจะได้สัมผัสความรู้สึกของการเป็นเจ้านายหญิงแบบคุณไปแล้ว จงชีวาพูดด้วยรอยยิ้มว่าไม่เห็นยากเลยนะ ถ้าคุณไม่มีรถขนาดกลางหรือพี่เลี้ยงคนขับก็ไม่เป็นไร เอางี้สิเดี๋ยวพักหนึ่งฉันจะส่งให้คุณสักคัน คุณคงรู้จัก Lexus แอล เอ็ม สามร้อย นะ ฉันสั่งรถนำเข้าแบบนี้มาสามคันแล้วจากตัวแทนจำหน่ายรถนำเข้า ที่จริงแล้วเดิมทีฉันอยากจะเก็บไว้ให้พ่อแม่สักคัน แต่ตอนนี้มีแผนจะไปตั้งรกรากที่อเมริกาแล้วไม่กลับมาอีก และเดือนหน้ารถก็มาถึงก็ไม่รู้จะเอารถไปไว้ที่ไหนงั้นก็เอาให้คุณใช้ดีกว่าไหม หม่าหลันดีใจและโพล่งออกมา แอล เอ็ม สามร้อย คือ คือว่าราเอลฟา ราคามันเพิ่มขึ้นมากถึงหลายล้านเลยเชียวนะ ใช่ จงชีวาพยักหน้าและพูดด้วยรอยยิ้ม หลายคนบนโลกโซเชียลบอกว่านี่เป็นรถที่ไม่คุ้มกับราคา แต่ฉันคิดว่ามันโอเคนะ อย่างไรก็ตามหากเราชอบถึงแม้ว่ามันจะมีราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านแล้วไงก็แค่ซื้อ บอกตรงๆถ้ารถรุ่นนี้ไม่ขยับขึ้นราคาคนรวยจะไม่ซื้อมัน เอาจริงๆนะ ไม่เว้นแม้กระทั่งก๋วยเตี๋ยวถ้าราคาถูกเกินไปก็ไม่มีใครกล้ากิน แต่ถ้ามันแพงเกินไปมันก็จะมีเฉพาะคนที่มีเงินส่วนน้อยที่ซื้อกินได้ อันที่จริงถ้าหากพ่อค้าแม่ค้าสามารถขึ้นราคาถ้วยละสามล้านหยวนจะดีที่สุด ในกรณีนี้เฉกเช่นเดียวกันหากคุณเพียงขับรถไปบนท้องถนนคนอื่นๆจะรู้ว่านี่คือรถราคาห้าล้าน ในมุมมองคนส่วนมากจะมองว่ามันราคาสูงเกินไปไม่คุ้มค่า แต่ในมุมมองของคนรวยมันคือรถหรูที่ราคาต่ำและหรูหราที่สุดแล้ว หม่าหลันชื่นชมในหัวใจและคิดในใจว่า ฉันคิดว่านี่เป็นวิถีชีวิตของคนรวย ในทุกเรื่องเราไม่ได้แสวงหาความคุ้มทุน แต่เพียงเพื่อให้เข้ากับใบหน้าหรือเศรษฐานะเท่านั้น ทันใดนั้นเธออดไม่ได้ที่จะแอบพูดในใจว่าจงชีวาคนนี้ใจกว้างเกินไปใช่ไหม ทันทีที่อ้าปากเธอก็จะมอบราเอลฟาให้ตัวเองเลยหรือ รถทั้งคันน่าจะมีราคาสามล้านหยวน กรณีนั้นฉันจะเก็บไว้เองหรือจะขายเงียบๆใครจะรู้ ในเวลานี้จงชีวากล่าวอย่างไม่เป็นทางการว่ารถนำเข้าแบบนี้มักจะไปที่ท่าเรือก่อนเพื่อทำพิธีการขั้นตอนตามศุลกากรเสร็จแล้วถึงจะเข้ามาได้ ในเวลานั้นฉันจะขอให้ตัวแทนจำหน่ายรถติดต่อทางศุลกากรโดยตรงแล้วส่งมันไปที่จินหลิงโดยรถสไลด์ คุณสามารถรับรถและรับป้ายทะเบียนได้ง่ายๆ มาหลันรีบพูดว่าโอ้ ฉัน ฉันละอายใจเกินไป มันจะเป็นไปได้อย่างไรกันที่จะรับของขวัญราคาแพงเช่นนี้จากคุณได้ จงชีวาพูดด้วยรอยยิ้มรถถูกจองไว้แล้ว และฉันบอกว่าเมื่อมันไม่ได้ใช้งานมันก็จะไม่ได้ใช้งาน คุณไม่จำเป็นต้องสุภาพกับฉันให้มาก ถ้าคุณไม่รับรถทุกอย่างก็จะไม่สมบูรณ์ ปัญหาไม่เพียงแต่ต้องหาที่จอดเท่านั้น ฉันยังต้องบำรุงรักษาเป็นครั้งคราวอีกด้วย มันยุ่งยากพอสมควรและการส่งให้คุณถือว่าเพื่อนได้ใช้ประโยชน์เช่นนี้มันดีที่สุด มาหลันตื่นเต้นมาก และรีบพูดด้วยรอยยิ้มว่า โอ้ขอบคุณมากๆนะ ยินดีด้วยจงชีวายิ้มเล็กน้อยมองดูเวลาแล้วพูดอย่างตั้งใจ โอ้เราเกือบจะเช็คอินแล้วนี่ และข้างในยังมีห้องรับรองระดับ First Class อยู่ งั้นหลังเช็คอินค่อยคุยกันต่อว่าไง มาหลันรีบพูดโดยไม่คิดเอาละงั้นเราไปเช็คอินกันเถอะ เมื่อพูดอย่างนั้นเธอก็ลุกขึ้นเก็บกระเป๋าเดินทางและกระเป๋าถือของเธอและเตรียมที่จะออกจากห้องรับรองพร้อมกับจงชีวา ในเวลานี้จงชีวาในใจก็รู้สึกประหม่าเล็กน้อย เพราะหล่อนกำลังจะดำเนินการตามแผนที่ได้เตรียมการนานมาแล้วเป็นอย่างดี ดังนั้นขณะเก็บข้าวของอย่างช้าๆเธอก็เคาะเบาๆสามครั้งบนกล่องพลาสติกสีดำในกระเป๋าใบเล็กของหล่อน กล่องพลาสติกนี้เป็นอุปกรณ์สื่อสารทางเดียวที่มีซิมการ์ดในตัวนับตั้งแต่วินาทีที่เธอเข้ามาเจอมาหลัน ผู้สมรู้ร่วมคิดของเธอก็อยู่ในรถที่จอดรออยู่ในที่จอดรถ เพื่อฟังความคืบหน้าภายในด้วยมือถือของอีกฝ่ายเช่นกัน และเธอก็เคาะสามครั้งซึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอกขั้นตอนต่อไป เมื่อผู้สมรู้ร่วมคิดของเธอได้รับการเคาะสามครั้งหรือตามที่ตกลงกันไว้ พวกเขาก็จะโทรเข้ามือถือของจงชีวาทันที บทที่ สี่พันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ในเวลานี้จงชีวาแซงทำเป็นว่ากำลังจัดกระเป๋าเดินทางและเมื่อจู่ๆโทรศัพท์มือถือของหล่อนดังขึ้นเมื่อเห็นคำสามคำชื่อเลขาฉินปรากฏในรายชื่อหน้าจอ หล่อนก็จงใจแซงทำเป็นยุ่งไม่ฟังแนบหู เพียงกดรับสายพร้อมเปิดลำโพงวางมือถือไว้ข้างๆขณะจัดกระเป๋าไปด้วย พลางกล่าวว่าเลขาฉินมีอะไรด่วนหรืออีกสักครู่ฉันกำลังจะขึ้นเครื่องบินแล้วเนี่ยถ้ามีอะไรก็รอจนกว่าฉันจะสะดวกก่อนได้ไหม เสียงของอีกฝ่ายพูดอย่างเร่งรีบคุณหญิงคะ คุณหญิงใหญ่ประสบอุบัติเหตุค่ะ จงชีวารู้สึกประหม่าทันทีและรีบถามด้วยความสนใจสถานการณ์เป็นอย่างไรเกิดอะไรขึ้นกับแม่ของฉัน อีกฝ่ายรีบพูดวันนี้หญิงชราขี่ม้ากับนายน้อยนั่นน่ะสิคะ ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จู่ๆม้าก็ตกใจและใช้ส้นเท้าดีดปลายคางหญิงชราจนเธอสลบไปแล้วเนี่ย เพิ่งส่งเธอไปโรงพยาบาลหมอบอกว่าสถานการณ์ค่อนข้างรุนแรง จงชีวาพูดอย่างกังวลเกิดอะไรขึ้น ทำไมปล่อยให้แม่ของฉันถูกม้าเตะเอาได้ พ่อบ้านไปไหน ผู้จัดการของสนามม้าแข่งทำอะไรอยู่ ให้แจ้งผู้จัดการสนามม้าทันทีจับม้าตัวนั้นไว้ เพื่อมอบมันให้ฉันเก็บของแล้วจะออกไปและนำม้าตัวนั้นออกไปเชือดทิ้งซะ วันนี้มันพยศเตะแม่ของฉันได้และพรุ่งนี้มันอาจจะไล่เหยียบลูกชายของฉันก็ได้ อีกฝ่ายพูดอย่างลังเลว่าตะตะแต่คุณหญิง
ม้าตัวนั้นที่คุณผู้ชายสามีคุณซื้อมาจากเติร์กเมนิสถานด้วยเงินกว่า แปด ล้านดอลลาร์เชียวนะคะ มันเปรียบเหมือนรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู คันหนึ่งเลยนะ
ถ้าเราฆ่ามันแบบนี้มันจะไม่เหมือนเราทุบรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ทิ้งหรอกเหรอ รีบเกินไปมั้งคะ จงชีวากล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าถ้าฉันขอให้คุณฆ่ามันคุณก็ต้องฆ่า ฉันไม่ต้องการม้าที่เลี้ยงไม่เชื่อง ต่อให้มันจะดีแค่ไหน นี่คือราคาของความผิดพลาดของมันที่จะต้องแบกรับ มาลันที่อยู่ด้านข้างตะลึงงันและอดไม่ได้ที่จะบ่นในใจว่าโอ้แม่เจ้า รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่แดกหญ้าเช่นนี้ ซื้อมามากกว่า แปด ล้านดอลลาร์จะถูกฆ่าตายเพราะมันเตะหญิงชรา คิดเป็นเงินเกือบครึ่งร้อยล้านหยวนเลยนะนั่น โอ้ลูกอีแม่เย็ด แม่ง กูละเชื่อเลย พูดก็พูดกูยังไม่เข้าใจโลกของคนรวยเลยจริงๆนะศาสตร์ ในเวลานี้เลขานุการที่อยู่อีกฝั่งของโทรศัพท์ได้แต่พูดอย่างช่วยไม่ได้ว่าโอเค คุณหญิง งั้นเดี๋ยวดิฉันจะจัดการให้
แต่สถานการณ์ฝ่ายหญิงชราไม่เป็นไปทางในแง่ดีเลยนะคะ
คุณคิดอยากจะมาดูใจท่านก่อนไหม จงชีวากล่าวอย่างช่วยไม่ได้ จะต้องไปสิไปอย่างแน่นอน อีกครึ่งชั่วโมงฉันจะผ่านจุดตรวจความปลอดภัยแล้วสิ ไม่มีทางเลยจริงๆทำไงได้เนี่ย เมื่อพูดอย่างนั้นเธอรีบพูดว่าฉันจะกลับไปเดี๋ยวนี้เจอกันที่โรงพยาบาล อีกฝ่ายกล่าวด้วยความเคารพทันที โอเคเจอกันที่โรงพยาบาล หลังจากวางสายจงชีวาพูดกับหมาหลันอย่างหงุดหงิดมากว่า หมาหลัน ฉันขอโทษเธอจริงๆนะ แม่ของฉันถูกม้าเตะเอา เมื่อมีบางอย่างเกิดขึ้นฉันต้องไปโรงพยาบาลเพื่อดูใจแม่ คิดว่าวันนี้ฉันคงออกไปไหนไม่ได้แล้ว หมาหลันอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเสียใจเล็กน้อย นอกจากนี้เธอยังต้องการใช้ประโยชน์จากเที่ยวบินทางไกลนี้เพื่อเข้าใกล้ผู้หญิงที่รวยเวอร์วังอลังการที่อยู่ตรงหน้าเธอตรงนี้ โดยไม่คาดคิดเธอออกไปไหนไม่ได้เพราะเหตุม้าเตะปลายคางแม่กระทันหัน ในขณะนี้หัวใจของหมาหลันก็เปลี่ยนไป และหล่อนพูดอย่างรวดเร็วว่า โอ้ ชิวาถ้าหญิงชราบาดเจ็บสาหัสเธอต้องดูแล ไม่เช่นนั้นเอางี้สิ วันนี้ฉันจะไม่จากไปไหนฉันจะไปโรงพยาบาลกับเธอด้วยเพื่อดูใจหญิงชรา หลังจากหญิงชราสบายดีแล้วเราค่อยกลับจีนด้วยกันว่าไง อันที่จริงหมาหลันไม่ได้สนใจหญิงชราที่หล่อนไม่รู้จักพบหน้าสักนิดหรอก อีกอย่างไม่ต้องพูดถึงแม่ของจงชิวฮาวาเลย แม้แต่แม่ของหล่อนเองอยู่ใกล้ๆเมืองจินหลิง หล่อนยังไม่สนใจที่จะไปเยี่ยมเยียนหรือถามไถ่ และนี่ก็หลายปีแล้วหล่อนยังไม่กลับไปบ้านพ่อแม่ของหล่อนเลย นับประสาอะไรกับแม่คนอื่น เหตุผลที่หมาหลันพูดเรื่องนี้เป็นเพราะส่วนใหญ่ หล่อนไม่อยากพลาดโอกาสการเดินทางไปที่เกาะฮ่องกงในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามเธอยังคงรอที่จะใช้เวลาสักสองสามวันที่คฤหาสน์ของจงชีวาบนถนนฉีซุน เกาะฮ่องกงและสนุกเพลิดเพลินกับมัน ถ้าจงชีวาจากไปในวันนี้แผนการของหล่อนจะไม่สูญเปล่าไปหรอกหรือ